รับซองแล้วก็รับสังฆทานไปเลยนะครับสังฆทาน
ยกมือก่อนครับยกมือก่อนยกมือก่อน
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางเข้า
หยิบเลยครับหยิบเลย
ครับสวัสดีครับบันทึกณวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ
หมายเลข ถวายท่าน
ยกมือก่อนครับยกมือก่อนหมายเลข 91ยกมือก่อนครับยกมือไว้ยกมือไว้
วันนี้เรายังคงอยู่ที่งานกิจกรรมนะครับงานกิจกรรม งานปริวาสวัดเกาะเกียงนะครับ
หมายเลข 39
ไปชู
ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ 9 นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับ
39 อยู่ไหนเอ่ย 39 แถวกลางแถวกลาง
ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมพิเศษนะฮะก็คืองาน
ข้อมูล
การ จับสลากภัตถวายพระภิกษุสงฆ์
อะไรครับหยิบเลย
นะครับถวายพระภิกษุสงฆ์ไปโดยลำดับนะ
เลยครับ เลยแกะเลยแกะเลย
วางแล้วออกไปเลยครับวางแล้วออก
ครับไปโดยลำดับ ไปโดยลำดับในที่นี้ก็คือการจับเบอร์จับฉลากจับหมายเลขเขาถึงเรียกว่าฉลากภัต
หมายเลข 80 ยกมือ 80 80 ยกมือ
นะครับเป็น นะครับเป็นสังฆทานนะครับที่ไม่จำเพาะเจาะจงลงไปในองค์ใดนะฮะ
ไป ยกมือก่อนครับยกมือหมายเลข 80ข้างหน้ามาข้างหน้าเลยไปข้างหน้า
ก็คือเราได้จัด สังฆทานเอาไว้ตามจำนวนของพระภิกษุสงฆ์
แกะเลยครับเปิด
นะครับ อาจารย์กรรมนะฮะแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำ
หมายเลข
มาเลยมาเลยเดินมาเลย
ปริวาส นะครับ แล้วก็มีการจับ
01 โอ้โห
เบอร์นะฮะแล้วก็นำไปถวาย
number one เลยหมายเลข 1
นะครับ
ไป
ยกมือไว้ยกมือไว้
ในสิ่งละอันพันละน้อยที่จัดเป็นสังฆทานรวมถึงปัจจัยทายทานนี่
หมายเลขอะไรครับ หมายเลข 72
72
แต่ละนะครับแต่ละชุด
อ่ะ 72
นะฮะแต่ละชุดหรือแต่ละกองเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ก็อยู่ที่โชควาสนาปัจ บารมีของแต่ละองค์แต่ละท่านนะฮะ
อาจารย์ที่ดู
นะครับว่า
นะครับเช็คหมายเลขด้วยนะครับหมายเลขอะไรเอ่ย26
วัตถุที่เป็นสังฆทานอาจจะคล้ายๆเหมือนกันแต่ปัจจัยทายทานที่
26 ครับ 26 26 26 อยู่ไหน
นะครับนำมาถวายนั้นไม่เท่ากันนะครับ
มาเลยไปลำพิธีไปลำพิธีไปโน่นเลยไปโน่นเลยมาเลยมาไปลำพิธี
อยู่ที่จิตศรัทธาของผู้ นะครับผู้บริจาคหรือผู้มีศรัทธาถวายกันไว้ตั้งแต่วันแรกนะครับ
หมายเลขอะไรมาข้างหน้าเลย ไปหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าแถวกลางข้างหน้า
ก็จะมีการจับเบอร์ นะฮะจับเบอร์แล้วก็ให้ดู
อาจารย์จำบอกข้างหน้าครับข้างหน้าเลยอาจารย์จำอ่ะ
บรรยากาศ นะครับ
71 ครับ 71
71 ครับ 71นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหน้าได้สวยเดินเดินไปยืนตรงที่หมายเลขเลยสวยเขาจะได้ตรงตัวเลยแถวกลางแถวกลางข้างหน้าได้สวย
นะครับ นะครับ
มายืนแบบเจ็ดสิบเอ็ดขึ้นไปต่อนี้เลยเขาดูวนมาเลย ต่อเลยครับต่อเลยเดินมาเดินมา
หมายเลข69ครับ
69
ขวาสุดขวาสุด69ครับสอง
ตรงอาสนะหนุต่ออาสนะขวาสุด
หมายเลข95ครับ
95 95
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอายกมือไว้ก่อนครับผมยกมือไว้ก่อนครับเดี๋ยววนงงมาพลัง95มานี่เลยมานี่เลย95มาข้างหน้า
เดี๋ยวจะยิง โอเคนะ
95 มาเลยมาข้างหน้าเลย
ครับก็ชมดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ
95
ลุกเลยแม่ชีลุกเลยเรื่องการข่าวครับลุกเลยครับลุก
โดยรวม นะครับ
อ่ะ
ลุกลุกลุก
ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับเป็นไฮไลท์เป็นสีสันที่มีความสำคัญที่สุด
เดินเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับไม่มีใครว่าอนุญาตแล้วไม่มีใครว่าไม่
นะครับที่สุดที่ศรัทธาประชาชนมักจะ นิยมนะเนื่องจากอานิสงส์ในการถวายสักลากทัดเนี่ยนะ
95อยู่ไหนเอ่ย
จะให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขมีความร่ำรวย
มาประพิธี
นะครับ
นั่น
มีความอุดมพูนสุขนะครับ
รับ
อ้าวไหนอ่ะ
95ไหนครับ
95ที่อยู่ไหน เอา
มันก็กลับกันเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทีละคนดีกว่าไม่งั้นงงแน่ อ้าวไป
เอาต่อ
นะครับก็ให้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับก็เห็นภาพนะครับ
เดี๋ยวครับ 95 นะ ต่อไป 94ครับ
ซึ่งต่อไปก็จะเป็นภาพจำ
94ยกมือขึ้นนะครับยกมือค้างไว้
นะครับเป็นภาพจำ
หัวสุดหัวสุดตรงกลางตรงกลาง
นะครับ
นวดยกมืออยู่
อ้าว มาเลยครับมาเลยมาเลยเข้ามาเลยตรง
มา
ศรัทธาญาติโยมเขาก็จะ
กลางมาเลย
แม่ลูก
ถวายนะครับถวายในแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์ทุกองค์จะได้
ต่อเลยครับ
เปิดเลย
นะครับ
แจกด้วย
คนท่านละหนึ่งชุด
ถ้าว่าต้องยืน
นะฮะจะไม่มีใครได้มากเกินกว่านั้นเพราะก็
ประกบเลยว่าต้องถือ
แจกเลย
จัดไว้ให้พอดี
ต้องยืนประกบตัวเลขนี่เลย
นะครับ
เข้าเลยครับ
หมายเลข75ครับ
75
75นี่ยกมือเลยไป
เอาต่อไปเลยต่อไปเลยใกล้เลยไล่เลย
พี่ตุ้ยเดี๋ยวพี่เรียกพี่ยกดูก่อนที่เยอะมา รอแป๊บ
ครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอาเลยพี่
ทีนี้โยมท่านใดที่จะมาถวายสังฆภัตเชิญทั้งหมดเลยจะมา
เดี๋ยวเราจะมีความก้าวหน้าอะไรจะได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอก็ขอให้ที่
ต่อแถวมาเลยนะต่อแถวมาเลยต่อแถวมาเลย
แล้วค่อยมาผ่านเลย
ติดตามกันไปโดยลำดับ นะครับ
ไปจับเบอร์ไปจับเบอร์ เชิญเลยจ้าเชิญเลยมา ใครก็ได้
เอาแม่มีซองเลยใช่ไหมเอาแม่มีซองเลยอ่ะ หมายเลข46ครับ
46 46ยกมือ
46 46
ยกมือ